สวัสดีครับ พบกับผม fenrirwolfen และเรากลับมากันอีกกับ Undertale นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการคุยกับแซนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผ่าน puzzle ของเมตาทอนมาแล้ว เราก็ทำการเดินทางกันต่อ เพื่อไปยัง Core นะครับ เอ่อสำหรับตอนที่แล้วผมก็ค่อนข้างอยากเล่นต่อเลย ก็เลยลืม save นะฮะ <laughs> บรรยากาศที่ค่อนข้างผ่อนคลายในโรงแรมนี้มันทำให้คุณเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น โอเค นี่คือ hotel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม ที ที Resort เอ่อ อพาร์ตเมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในฮอตแลนด์ที่ได้กลายเป็นโรงแรมไปแล้ว เอ่อ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่นี่เพื่อ ไม่ว่าคุณจะมาค้างคืนหรือว่าอยู่ที่นี่เป็นปกติอยู่แล้ว เอ็ม ที ที Resort ก็ภูมิใจใน เอ่อ ความเป็นโรงแรมของเราที่แบบทำให้คุณอยู่ได้สบายนะฮะ อ้าว แค่ผ่านมาเหรอ เออ ดีเลย เอ็ม ที ที Resort น่ะ ค่อนข้างภูมิใจเลยแหละที่มีคนเดินผ่านได้ โอเค อ้าว เปลี่ยนเพลงแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นตื่นเต้น อุ้ยตาย เอ๋ อ่าฉันน่าจะไม่ได้กลับบ้านคืนนี้นะ I think there's uh, some cold pizza in my treasure hoard you can heat up. มีพิซซ่าแช่แข็งที่เธอเอาไปอุ่นกินได้นะ ลิฟต์นี้ จะตรงขึ้นไปที่ยังเมืองหลวงแต่ว่ามันไม่ทำงาน เอ่อ โรงแรมกำลังพยายามทำทุกวิถีทางที่จะทำให้ มันทำงานได้นะ ในฐานะสไลม์ฉันค่อนข้างโกรธมาก เอ่อ โอเค ยังขึ้นไม่ได้นะคะ อ๋อ ใช่ เรารู้ เอ่อ ลิฟต์ที่จะขึ้นไปยังเมืองมันยังไม่ทำงาน เพราะว่าอุบัติเหตุนี้ Because of this incident, rooms are running at a special rate. และด้วยอุบัติเหตุนี้ค่าโรงแรมของเราก็เลยอยู่ในราคาพิเศษ สองร้อย จี ต่อห้อง เดี๋ยวก่อนแล้วกัน Do let us know ถ้าเกิดเปลี่ยนใจก็บอกด้วย ขอให้วันนี้คุณมีความสุข อ้าว มันขึ้นคอตรงนี้ได้เลยนี่หว่า ไปเลยไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม ที ที Brand Burger Emporium Home of เอ่อ แหล่งของ Glam Burger Sparkle Up Your Day ที เอ็ม อ๋อ ที เอ็ม คือ trademark ใช่ไหม เป็นสโลแกน ขอให้วันของคุณ Sparkle อ่า ให้ผมช่วยอะไร อะไรเนี่ย สเต็กที่อยู่ <laughs> สเต็กที่หน้าตาเหมือนเมตาทอน อ่า อู้ เติมเลือด สี่สิบ Attack up in battle เอาแกมเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่ง ขอบคุณมาก ขอให้คุณมีความสุข ดูหน้ามึงดิ โอเค ไปแล้วนะ bye ขอให้เป็นวันที่ Spectacular Day โอเค อ๋อ กูลืมไป กูมีกล่องนี่หว่า เอาไอศครีมเก็บไปก่อน โอเค ทางนี้มีอะไร มีห้องโรงแรม ก๊อกก๊อกก๊อกเออเอาไม่ใช่ <laughs> อู้ room service มี ซี ที ของฉันไหมอะไม่มีแล้วเหรอ กูจะไปมีได้ไงล่ะ กูไม่ใช่ room service ค่ะ อุ้ย โอ้มึงน่าสงสารมากอะมึงต้องเช็ดตัวมึงเองเนี่ย ดูเหมือนจะยุ่งอยู่ ขอโทษค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกเธอได้ยินเสียง ดูเหมือนว่าจะเอาบางอย่างทิ้งไว้ที่หน้าประตู ใต้ประตูได้อะทิ้งอะไร แต่เธอไม่มีอะไรที่น่าจะทิ้งเลย อ่าโอเค เดี๋ยวกูค่อยมายุ่งอีกทีแล้วกัน โอเค ขึ้นไปเมืองหลวงได้กลับไปที่คอได้ด้วยอ่ะแล้วตรงนี้ไม่ใช่เมืองหลวงเหรอ ยังไม่ถึงเมืองหลวงกันสิ เออแช่น้ำมิตรทอน ทำไมมึงต้องทำออกมาไหลออกมาที่พรมข้างนอกด้วยนี่อะไรเนี่ย อ๋อ ไฮ มาดูของพวกนี้สิ มี junk food <laughs> แกเนี่ยควรจะซื้อของทุกอย่างที่เรามีหมดเลยล่ะ ปืน empty gun ไม่มีกระสุน หมวกคาวบอย สิบสอง defense บวกเจ็ด defense attack up เมื่อใส่ อ่า mystery key สำหรับไปบ้านใครสักคน ลา เอ่อ หมวกคาวบอยแล้วกัน ขอบคุณค่ะ แบรนดี้เรากำลังจะรวยแล้วล่ะ เราขายออกหมดแล้วเบี้ยวอ๋อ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 ขายออกแล้ว โอเคไอ้เป็นไงบ้างมาดูของพวกนี้สิอ่าไม่เจอกันนะแก <laughs> รู้สึก เอ็น พี ซี ทุกตัวจะมีความพีคของตัวเองอยู่นะฮะ โอเคติดไม่เห็นมีหมวกคาวบอยขึ้นหัวกูเลยเซ็งโอเค กูจะอยู่ดีไหมวะ ถ้าอยู่กูจะเติมเลือดได้ไหม Fabulous เราจะพาคุณไปที่ห้องของคุณ อุ้ย ไอ้เหี้ยกูขยับแล้วมีเพลงด้วย <laughs> What the fuck อันนี้อะไร อ่ะกูกลิ้งไปมาบนเตียงแล้วมีเพลงอ่ะ ตลกสัตว์ <laughs> มันเป็นโคมไฟแต่ไม่มีสวิตช์ไฟ บอกว่า says that stars make their own light อ๋อ ดาราจะสร้างแสงส่องสว่างด้วยตัวเองได้ โอเค นี่อะไร เป็นขวดน้ำหอม L do rectangle The cap is com เอ่อ ฝาขวดใหญ่มากจนไม่สามารถเปิดได้ โอเค ไอ้เหี้ย กูอยากเล่นอีกอะ ตังกูมีพอไหมไม่มีแล้วไอ้เหี้ยกลิ้งไปมาบนเตียง <laughs> โอเค งั้นเราไปกันต่อเลยนะคะ กริง ฮะ พวกนั้นคือใครอะ อ่ะอ่ะอ่ะมันมันไม่ควรมีใครอยู่ที่นี่นะ แต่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 อ่ะช่างมันไม่ต้องกังวลหรอกนะเรื่องนี้ โอเค ก็ได้ มีเสียงเพลงโรงแรมดังมาแต่ไกลด้วยนะคะ โอ้ จริง อ่ะ พร้อมนะ นี่แหละ ถึงสุดท้ายแล้ว ขึ้นลิฟต์ที่ตรงกลางเพื่อไปยังคอเลย โอเค ลิฟต์ไม่ทำงาน อะ อะไรนะ ลิฟต์มันควรจะทำงานอยู่สิ อ่ะ อ่ะ เอาล่ะ ไปทางด้านขวาแล้วก็เดินต่อไปนะ อุ้ย กริ๊ง เอาล่ะ เราก็แค่เดินขึ้นต่อไป เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะ อ่ะ หลุมนั้นมันไม่ได้อยู่ในแผนที่ของฉันนี่ อ่ะ ช่างมันเถอะ เราไปด้านซ้ายกัน มีคนเผาเหรอ เฮียงานเข้ากูละ ชิบ จริง โอเค ตอน ตอนนี้เธอน่าจะผ่านตรงนี้ไปได้แล้วแหละ อุ้ย ระวังนะ ชิบหายละ Magic pops out of his hat Magic ออกมาจากหมวก โอเค เออ อาบราคาดาบรา เดี๋ยวมึงอาบาคาดับบ้าแต่ทำไมมึงยิงเป็นกางเขนนะคะ เฮียจะบอสสุดท้ายแล้วทำไมเพลงมันบิว Please and thank you ยินดีอย่างยิ่งและขอบคุณมากครับ กินเหมือนเวทมนต์ ชนะแล้ว อี เอ็ก พี ร้อยห้าสิบอ่านั่นเกือบไปแล้วนะ อ่ะอ่ะทำไมถึงมี monster อยู่ที่นี่เยอะจัง ฉันหมายถึงอ่ะไม่เป็นปัญหาหรอกนะใช่ไหม เรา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 แค่เดินต่อหน้าไปเท่านั้นแหละ คลิก อีกนิดก็จะ level up แล้วโอเค กริง ดูเหมือนว่าเธอจะยังผ่านไปไม่ได้จนกว่าเธอจะสับสวิตช์นะ เอาแต่แต่แต่เลเซอร์มันจะเปิดขึ้นมาถ้าเกิดเธอทำอย่างนั้นหรอก อ่า looks like they'll come in this order น่าจะมาตามลำดับนี้นะ ส้มส้มฟ้า อ่าโอเคนะ อ่าขยับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจออันที่สาม โอเค จิกอุ้ย อ๋อ ส้มส้มอ้าวเมื่อกี้มันฟ้าฟ้าส้มไม่ใช่เหรอวะ Oh my god เธอโอเคเปล่า อ่าฉันฉันฉันขอโทษนะฉันฉันเรียงลำดับผิดแหละ อ่า ทุกอย่างโอเคใช่ไหมอ่าเราเราเดินหน้ากันต่อเถอะ ตึ๊ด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  กิ้ง อ่าอ่าทางแยกอ่า อ่าอ่าอ่า ไปทางด้านขวาดูสิ กริ๊ง อ่ะเดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่ฉันคิดว่าเธอน่าจะเดินขึ้นไปข้างบนนะ อุ้ย magic เอาไม่ใช่ Night Night blocks the way ทำไมต้อง night night วะ เออโอเคเวลกูใกล้ up แล้วอืม ลาก่อน ฮึโอเคของโหดจริง Night Night armor emits a dark sheen มีสี dark sheen คืออะไรวะ มีสีอะไรสักอย่างที่สีเข้มๆแต่ว่าส่องแสงออกมา มั้ง ลาก่อนเป็นภาษาสเปนใช่ไหมอาดิวว้าวว้าว no อยู่ดีๆมึงก็โตโฮกับกูเฉยเลย เอเวลอัพแล้ว จริง อ่าฉันขอโทษฉันฉัน ฉันคิดว่า เออเราไปลองด้านขวากันแทนละกันข้างบนมีอะไรไหมอ่ะ โอเคไม่มี อ๋อเพราะว่าแผนที่มันสับไปมาได้เรื่อยๆทุกวันใช่ไหม เอาฟิส เออเออเลเซอร์อีกแล้ว เอาล่ะฉันฉันจะฉันจะไม่ ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวังนะ ฉันจะปิดเลเซอร์แล้วก็ให้เธอผ่านไม่ได้ละ มันมันไม่ปิดอ่ะ ฉันไม่ปิดฉันปิดมันไม่ได้ฉัน ฉันเออมันมันมันโอเคฉันฉันคุมตรงนี้ได้ ฉันจะปิดอ่า พลังงานทั้งหมดสำหรับตรงนั้น แล้วเธอก็จะเดินผ่านไปได้ โอเคไปเลย รีบไปดีกว่า กิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด อึ๊บ อ่าอ่านั่นมันมันมันเปิดด้วยตัวมันเอง เออ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้สิ ฉัน ฉันจะปิดมันอีกทีนะ พอมันปิดแล้วเราก็ขยับนิดนึงแล้วก็หยุด โอเคนะเธอเธอเธอจะไม่เจ็บนะ ไอ้เหี้ย โอ้ย คิง โอ้ my god เธอโอเคไหม ฉัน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 ปิดไฟนานไม่พอ ไม่ไม่เราเราทำได้เราไปแค่อีกนิดเดียว โอเค อ๋อยืนตรงขีด เออ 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 อ่ะ ใช่ไหมล่ะฉันฉันคุมทุกอย่างได้ ทุกอย่างโอเค ถึงจุด save แล้ว โอเคเธอน่าจะเธอควรจะฉันฉันไม่รู้ มันมันดูไม่เหมือนในแผนที่ที่ฉันมีเลยฉันขอโทษฉันฉัน ฉันต้องไปก่อนละ เอาฟีส เนี่ยอากาศเต็มไปด้วยกลิ่นโอโซนมันทำให้คุณเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เอาฟีสเธอไม่ต้องกดดันตัวเองขนาดนี้ก็ได้ เหนือเส้นทางแห่งนักรบ ตะวันตกเส้นทางแห่งนักปราชญ์ แต่ว่าไม่ว่าทางไหนก็จะนำไปสู่จุดจบ เอ่อตะวันออกไปจุดจบ เอ๋ ลองไปด้านซ้ายก่อนแล้วกัน เอ้าทำไมมีก้อนน้ำแข็งอยู่นี่ด้วย เอ๊ะ What? โอเค I got this ฮึบ โอเค อ๋อคือ โอเค แล้ว อันนี้คืออะไร เดินไปทางด้านเหนือแล้ว the end will open the end จะเปิด เฮ้ monster วิมสล็อต and final forget เยดโดวิมซัมกับ วิมซัมกับฟอร์กิตร่างสุดท้ายนี่เอง No regrets อู้ อู้ fuck อู้ อู้ fuck เออเออเออ วูฟ มึงเป็นหมาเหรออุ้ยเหี้ย โอ้โห You are intimidated by Final Froggit strength truly อ๋อ ตอนแรก just kidding ตอนนี้ truly แล้ว เธอถูกแบบ เธอรู้สึกถูกข่มขู่ด้วยความแข็งแกร่งของ Final Froggit มา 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 โอ้สองร้อยสามสิบ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย อีกชุดหนึ่งก็ level up มา อัพแน่นอน ไอ้เหี้ยโหดสัตว์อะแก๊งเนี้ย ตี magic ก่อนแล้วกัน Good night <laughs> ไม่ หลบยากไปนะมึง ลากก่อน เออ เออเออเออ เออ หลับตาเธอซะ อ่าอ๋อ นี่คือเวลากลางคืน แล้วก็มีฝนดาวตก อัพแล้วเวลสิบเอ็ด โอ้ยมึงเยอะไปนะ What a nightmare นี่อะไร Astigmatism อย่าแกล้งฉัน นี่มันมอนจากด่านแรกสุดหมดเลยนี่หว่า เจ็ดแม่ อืม Not this time โอ้ย เป็นมอนธรรมดาที่โหดมากค่ะ เออ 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 ขอบคุณค่ะ โอ้โอ้โอ้เยอะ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  อืม ราบิดราบิดตื่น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 จะถึงบอสสุดท้ายแล้วสินะ ถ้าเกิดจะเพลงขนาดนี้ กดสวิตช์ อ๋อ โอเค เย้ อ้าวไม่เจอหมดแล้ว ดีจังเลย แดกก่อนไหม Nice cream เดินขึ้น นี่อะไร มีหนึ่งร้อย จี อยู่ในถังขยะนี้ เธอจะเอาไหม ไม่เอาก็ได้ ฉันกลัวว่ามันเป็นกับดักมากเลยในดันสุดท้ายแบบเนี้ย ไปด้านขวา เอ้ย ตะวันออก I cannot fight I cannot think ฉันสู้ไม่ได้ ฉันคิดไม่ได้ แต่ด้วยความอดทน ฉันจะให้เธอผ่านไป ฮะ I will make my way through ฉันจะผ่านไปได้ ด้านหลังประตูนี้น่าจะเป็นลิฟต์ที่ขึ้นไปยังปราสาทของพระราชา เธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เอาแล้วนะครับ เรากำลังจะมาจบเกมนี้ด้วยกัน ใช่ไหม หรือขึ้นลิฟต์ดีนะ อ้าว ไม่ใช่ นี่มันลิฟต์มาทางเข้า โอเค โอเคครับ เรากำลังจะมาจบเกมนี้ด้วยกันนะครับ Like Favourite Share ถ้าชอบ แล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ